เดอะ แพลนท์ รังสิตคลองสาม ออกแคมเปญต่อเนื่อง หลังประสบความสำเร็จจากการเปิดขาย presale สำหรับแคมเปญใหม่นี้ยังขายบ้านในโซนถนนเมน หน้าสโมสรและสวนสาธารณะ ในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท โดยมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมคือ ฟรีวอลเปเปอร์ทั้งหลัง ฟรีสวนสวย ฟรีปั๊มน้ำ และถังสำรองน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร โครงการ เดอะ แพลนท์ รังสิตคลองสาม ตั้งอยู่ในถนนเลียบคลองสาม ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร โครงการถือเป็นบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว ระดับราคา สามถึงห้า ล้านในย่านรังสิต ที่มีทำเลอยู่ในศูนย์กลางความเจริญ ย่านรังสิตนครนายก จากในเมืองสามารถใช้ทางด่วนยกระดับมาลงรังสิต จากนั้นก็ขึ้นทางยกระดับเข้าทางถนนรังสิตนครนายก พอถึงเส้นถนนเลียบคลองสาม ก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมาเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ก็จะเห็นด้านหน้าโครงการชัดเจนทางซ้ายมือ ส่วนความเจริญในย่านนี้ นอกจากมหาวิทยาลัยดังหลายแห่งแล้ว ยังมี ฟิวเจอร์ซิตี้ ที่พัฒนามาจาก ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตเดิม ให้มีความทันสมัยมากขึ้น เป็นศูนย์กลางการค้าแห่งใหม่ ที่มีความพร้อมทุกสิ่งสำหรับชีวิตสมัยใหม่ ส่วนในถนนรังสิตนครนายก บริเวณช่วงคลองสามไปคลองสี่นี้ ยังมีคอมมูนิตี้มอลล์หลายแห่ง ห้างซูเปอร์สโตร์ครบครัน ทั้งบิ๊กซีและโลตัส และที่สำคัญสำหรับการเดินทางเข้าเมืองนั้น โครงการยังสามารถใช้ถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกไปเชื่อมต่อเข้าทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ได้อีกด้วย โครงการ เดอะ แพลนท์ รังสิตคลองสาม พัฒนาโดยบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน เป็นโครงการบ้านสองชั้นสไตล์โมเดิร์นหรู พัฒนาบนที่ดิน ห้าสิบสี่ ไร่กว่า มีจำนวนยูนิต สองร้อยแปดสิบสี่ ยูนิต โครงการถูกออกแบบในสไตล์ Natural Modern เน้นความทันสมัยและใกล้ชิดกับธรรมชาติที่ร่มรื่น เหนือมาตรฐานบ้านเดี่ยวระดับราคาเดียวกัน บ้านทุกหลังจะถูกออกแบบให้เน้นความโปร่งโล่ง โดยช่องแสงกระจกขนาดใหญ่รอบบ้าน เพื่อเปิดรับทุกมุมมองของสวนสวยรอบบ้าน ยิ่งกว่านั้นโครงการยังเน้นการพัฒนา โดยนำเอามาตรฐานการอยู่อาศัยแบบบ้านเดี่ยวโครงการหรูชั้นดี มารองรับไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของครอบครัวเริ่มต้น พื้นที่ทั่วทั้งโครงการ นอกจากการจัดผังให้มีลักษณะเป็นลูป ไม่มีซอยตันแล้ว ทั้งโครงการยังมีถนนหลักเพียงสองเส้น คือถนนเมน สิบสอง เมตร และถนนรอง บ้านทุกหลังจึงโปร่งโล่ง และเข้าออกสะดวกแบบไม่ต้องกลับรถ สำหรับสโมสร โครงการจัดให้อยู่ในโซนค่อนมาด้านหน้า โดยอยู่ในพื้นที่เดียวกับสวนสาธารณะส่วนกลาง ในสโมสรจะมีทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือ และห้องฟิตเนส ในบรรยากาศที่โอบล้อมด้วยสวนสวย ร่มรื่นด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่พิเศษ สไตล์รีสอร์ทพักตากอากาศ จากด้านหน้าโครงการจะมีซุ้มประตูใหญ่หรูหรา แบบมาตรฐานบ้านเดี่ยวเกรดดี ที่ใช้การควบคุมการเข้าออกด้วย Auto Access Card ทางด้านการดูแลความปลอดภัยก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.และกล้อง ซี ซี ที วี ตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่โครงการ โครงการมีแบบบ้านในซีรีส์ใหม่ให้เลือก สาม แบบ โดยมีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร ลงในที่ดินตั้งแต่ สามสิบเก้า ถึง หกสิบ ตารางวา แบบแรกเป็นบ้านแฝด คือ เปอร์ติส พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน อีก สอง แบบเป็นบ้านเดี่ยว คือ แบบ Peace พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน และแบบ Posh พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน สำหรับบ้านแบบ Posh ถือเป็นแบบบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สุดในโครงการ ดังนั้นตำแหน่งที่ตั้งจึงอยู่บนถนนเมนด้านหน้าเป็นหลัก บ้านแบบนี้มีขนาดและฟังก์ชันใช้สอยที่ตอบสนองความต้องการของครอบครัวยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ภายในชั้นล่างจะจัดพื้นที่ใช้สอยแบบ Combined Space ใหญ่ทั้งชั้น โดยออกแบบให้พื้นที่บันไดและห้องน้ำชั้นล่างอยู่ในตำแหน่งที่หลบด้านข้าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้กับพื้นที่สำคัญส่วนอื่นของบ้าน ทั้งพื้นที่พักผ่อน รับประทานอาหาร และพื้นที่ครัว อีกทั้งในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารยังออกแบบให้เป็นกระจกเลื่อนบานใหญ่ เพื่อความต่อเนื่องในการออกไปใช้พื้นที่สวนด้านนอก และด้วย layout นี้ บ้านจึงมีพื้นที่ในส่วนของครัวขนาดใหญ่พิเศษ เหนือบ้านเดี่ยวในระดับพื้นที่ใช้สอยเดียวกัน เมื่อขึ้นมาชั้นบนจะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ โดยห้องนอน master จะใช้พื้นที่ครึ่งหนึ่งของพื้นที่ด้านบนทีเดียว ทำให้ห้องมีฟังก์ชันครบและกว้างใหญ่ไปทุกส่วน ทั้งพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อน ห้องน้ำในตัว และส่วนของ Walk-in Closet ที่ต่อเนื่องไปยังห้องน้ำ ส่วนห้องนอนสองจะอยู่ในตำแหน่งด้านหน้าบ้าน มีระเบียงส่วนตัว ห้องนอนสองและห้องนอนสามจะใช้ห้องน้ำร่วมกัน สนใจสอบถามรายละเอียดโทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า หรือที่เว็บไซต์ เดอะ แพลนท์ ดอท พฤกษา ดอท คอม โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า โดยพฤกษา Real Estate